สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานเช็คพลังงานหน้าไพ่นะคะ วันนี้แล้วแต่เลยว่าไพ่อยากจะสื่อสารแล้วไพ่อยากจะบอกอะไร ใครเข้าที่ที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะคะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับพวกคุณนะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์ เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้ด้วยนะคะไพ่อยากจะสื่อสารอะไร เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงวันนี้นะคะ ว้าว คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนตัวคุณเองอะได้รู้แล้วว่าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณจะเอายังไงกับชีวิต แล้วมันเป็นอะไรที่มันเป็นการตัดสินใจที่รู้สึกว่าไม่มีใครมาทัดทานคุณได้อะ เห็นถึงความดุดัน เห็นถึงพลังงานความดุดัน ความไม่ยอม ความเด็ดขาดในตัวเองนะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครคุณเคยยอมใครเมื่อก่อน วันนี้คุณไม่ยอมแล้วนะ เป็นพลังงานที่คุณเห็นถึงความชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วเป็นการตัดสิน อ่า เขาเรียกว่าการตัดสินใจที่ไม่ได้ต้องการเหตุผลจากใครเข้ามารับรองการตัดสินใจนี้ด้วย ถ้าคุณได้ตัดสินใจอะไรไปแล้ว สิ่งสิ่งนั้น นั่นคือคุณคิดมาอย่างดีแล้ว เรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นความลับ เรื่องอะไรที่มันไม่ชัดเจนในเรื่องการเงินหรือความรู้สึก ความรัก หรือว่าเรื่องการเงินการงานอะไรก็ตามใครที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะคะ ตัวคุณเองวางแผนไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ถ้าเรื่องการเงิน ถ้ามันไม่ชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือความรักที่มันไม่มีความมีความไม่ชัดเจน หรือมีก็เหมือนไม่มี วันนี้แหละที่คุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะได้ตัดสินใจแล้ว จะทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจน เห็นถึงพลังงานคุณมีเซนส์ในตัวเองมากๆเลยนะคะ เรื่องความรักอย่างเงี้ย เรื่องการเงินอย่างเงี้ย ความมั่นคงอย่างเงี้ย ออกมาให้เห็นชัดเจนมากเลยว่า ตัวคุณเองตอนนี้คุณมั่นใจในตัวเองแล้วนะ เหมือนคุณได้วะคิดวางแผนอยู่เงียบๆ เหมือนคุณได้รู้แนวทางอะไรอยู่เงียบๆในในในสิ่งที่คุณจะทำ คุณเลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่แสดงออกทุกอย่าง มันคือสิ่งที่คุณคิดและวางแผนเอาไว้อยู่คนเดียว เงียบๆ บอกได้เลยนะคะว่าใครที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องการเงิน ชักหน้าไม่ถึงหลัง มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมัน มันต้องคอยระวังมากอะในเรื่องการเงิน ถ้าเป็นเรื่องความรัก อะไรก็ตามที่ไม่ชัดเจน เป็นความรักที่กักกันไว้อะ ที่หาความชัดเจนไม่ได้แอบแอบหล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 บซ่อนๆอะ วันนี้มันเป็นพลังงานคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะคะ คุณจะต้องได้ตัดสินใจแล้วนะคะ อ่า อย่างชัดเจนเลยว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณอ่ะ มันถึงเวลาที่คุณต้องเคลียร์และชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว เพราะว่าตัวเห็นถึงตัวคุณอ่ะมีความเข้มแข็งดุดันเด็ดขาด แล้วมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี อ่า มีความมั่นคงทางอารมณ์แล้วค่ะ แล้วใครที่มีปัญหาเรื่องเงิน จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ หรือมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วย support คุณ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม แล้วตัวคุณเองค่อนข้างที่จะวางแผนเป้าหมายไปข้างหน้า อะไรที่คุณรอคอยในเรื่องการเงิน จะมีคนเข้ามาเปย์เข้ามาช่วย support คุณ หรือคุณจะได้รับทรัพย์เงินก้อนโตหรือบ้านเป็นอสังหาริมทรัพย์ แล้วมันเป็นอะไรเห็นถึงความมั่นคงในตัวคุณ แนวทางชีวิตที่คุณได้วางแผนเอาไว้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ สิ่งที่คุณรอคอยมันจะสำเร็จนะคะ เห็นถึงความ อ่า คุณอาจเมื่อก่อนคุณอาจไม่อยากจะทำอะไร รู้สึกว่าชีวิตมันดู มัน มันดู drop อ่ะ มันดูหยุดอยู่กับที่อ่ะ แต่ต่อไปนี้นะคะ คุณจะหาแนวทาง คุณจะได้หลุดพ้นจากอุปสรรคในเรื่องความรัก รักที่ไม่ชัดเจน ความรักที่แอบแอบซ่อนๆ การเงินอะไรก็ตามที่มันชักหน้าไม่ถึงหลัง ต่อไปนี้คุณจะปลดบล็อกแล้วนะคะ ปลดล็อก ปัญหานั้น เหมือนคุณจะหลุดพ้นกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องการเงินความรักที่เป็นพวกรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ย เห็นถึงคุณจะได้หลุดพ้น เอาเป็นว่าแสดงความยินดีกับคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้ด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน ให้คุณได้เห็นลู่ทาง อะไรก็ตามที่คุณไม่เคยรู้คุณจะได้รู้ คุณไม่เคยเห็นคุณจะได้เห็น มันเห็นถึงการที่คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าดวงตาที่สามเปิดอ่ะ มัน มัน มันจะได้ตัวคุณเองเป็นคนที่มีเซนส์เป็นนักคิดนักวางแผน ชัดเจนอยู่แล้ว สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณจะได้รับทรัพย์ เงินก้อนโต แล้วก็ถ้าบางพลังงานคุณอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามา support มันแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เท่าเทียมและเหมือนเหมือนกัน แล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคนที่สร้างมา นี่คือคนที่เข้ามาเห็นพลังงานในวันนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ